เฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปต่อจากเมื่อสักครู่นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้าไปภูทับเบิกจริงจังแล้วนะคะระหว่างสองเส้นทางนั้นก็จะมีต้นไม้เขียวเหมือนเดิมนะคะ ต้นเมเปิลก็ยังไม่แดงนะคะทุกคนใบเริ่มเขียว โอเคมีอาเขาอยู่ข้างหลังมีอาเขากลัวนะคะทุกคนเพราะว่า เออ มีอาเขากลัวการขึ้นภูเขาอะลงภูเขานะคะทุกคน โอเค นี่จะเป็นรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทด้านขวามือเนี่ยเป็นร้านอาหารกาแฟจุดชมวิวทะเลหมอกนะคะเป็นสกายวอล์กนะคะสามารถแวะได้นะคะขวามือ โอเคมีอานั่งนี่ดีมีอานั่งนี่ดีค่ะมีอาเขากลัวค่ะทุกคน โอเคนะคะ บ้านเคียงดอยบ้านเคียงดอยเนี่ยน้องหมาเข้าได้นะคะเคยจะมาพักแล้วแต่ทีเนี้ยลมมันแรงมากหนาวนอนไม่ไหว เราก็เลยไป เข้าไปข้างในนะคะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วนะ โอเคเราจะไม่ตัดต่อเลยนะจนไปถึงที่พักนะคะ โอเคบ้านข้างๆจะเป็นบ้านอรุณสวัสดิ์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรีสอร์ทก็มีนักท่องเที่ยวบ้างอยู่นะคะทุกคน ไร่ผางามนะคะว่างอ่ามี แม่ค้าเริ่มเอาของมาขายแล้วมั้งนี่เดี๋ยวขอดูหน่อย อ่านี่มีร้านขายของนะคะก็เป็นผลไม้ขึ้นชื่อที่ภูทับเบิกนะคะ ถนนตรงนี้นะคะขอรีวิวถนนนะคะถนนเนี่ยค่ะ เรานะคะได้มาภูทับเบิกเจ็ดครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะถนนเหมือนเดิมเลย <laughs> ทุกคนจริง มีตรงนี้ตรงเดียวด้วยอะเป็นเอกลักษณ์สุดๆ เนี่ย เขาเขาเหมือนเดิมอะค่ะ เขามั่นคง นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะตามรถคันนั้นไปนะคะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเริ่มคึกคักยังไงก็ไม่รู้เพราะว่ามีป้ายโปสเตอร์ใหม่ๆนะไม่ใช่เก่านะ ป้ายโปสเตอร์ใหม่แบบว่าติดรถเช่าบ้างบ้านบ้านพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเออบรรยากาศมันกลับมาแล้วอะไรเงี้ย การท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะเราก็มาเจอ ตลาด ขายต้นไม้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะตลาดขายผลไม้นะคะก็ยังขายอยู่นะคะตอนนี้ห้าโมงแล้ว ก็ยังขายอยู่ ด้านขวามือนี่จะเป็นขึ้นไปดูจุด ชมนาฬิกานะคะเป็นหอนาฬิกา ที่สูงที่สุดแล้วก็สวยวิวสวยมากเขาก็จะไปกางเต็นท์กันตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ขายผลไม้ของฝากที่ ระลึกนะคะทุกคนดูดูทุกคนดู นี่ โอ้ my god เมื่อกี้แอบเห็นลูกพลับโลละร้อยยี่สิบ ฉันซื้อไม่ไหวนะคะ ทำไมแพงอะไรขนาดนั้น โลละร้อยยี่สิบลูกพลับ เราจะได้
หลังค่อยมาดู
สามลูกไหมนี่ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ที่พักนะคะ ที่พักที่กินรถเช่า มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วย เออ ปีนี้แปลก ปีนี้แปลก มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าใหม่ๆกิ๊กๆเลย อันนี้สร้างใหม่นะคะ โดมสีขาวสร้างใหม่ แพรรี่จำได้ค่ะ อ่า แล้วก็บ้านแสนสุข อันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ หลังคาสีชมพูเขียวส้มเนี้ยก็ยังอยู่นะคะทุกคน กือตี้นะคะ กือตี้รีสอร์ทว่างนะคะทุกคน วิวประมาณนี้เลยนะคะ อยากมามาได้เลย นะคะ เวลาเที่ยวนะคะใน ในภูทับเบิกนะคะ เปิด Google Map นะคะ แล้วก็ปักหมุด แล้วก็ไล่ดูวิวใน Google Map ก่อนนะคะ ดูรีวิวแล้วเราก็มาตามนั้นเลยนะคะ โอ้ยบ้านสวยค่ะทุกคนวิวดี อ่าว่างไร่ไออุ่นก็ว่างนะคะทุกคน บ้านไร่ไอไออุ่นนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็คึกคักมีนักท่องเที่ยวอยู่นะทุกคน อ่ามีร้านส้มตำ อาเต๋านะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ มีเต็นท์เขียวเนี่ย เต็นท์เขียวเนี่ยเหมือนเดิมเลย อ่า
อืม
ตรงนี้มาใหม่เป็นร้านค้าชุมชนผลไม้ผักสดของชาวเขา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีผักสดอะไรให้เราได้แบบว่า ซื้อกลับไปที่บ้านบ้างนะคะทุกคน โอเค เราเราเลี้ยวขวานะคะ นี่ไงทุกคนที่เรามา โฮมสเตย์ลุงท้ายนะคะ เรามาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะเนี่ยทุกคน ซ้ายมือเนี่ยค่ะโฮมสเตย์ลุงท้ายนะคะ ห้องละพันห้านะคะ ฟรีหมูกระทะทุกคืนนะคะ ทุกคนน้องหมาเข้าได้ กินหมูกระทะจนเป็นหมูเลยอะ โอเค บ้านสามหลังนี่ยังอยู่ห้องละพันนะคะ โอเค ส่วนด้านขวามือนะคะทุกคน ก็จะมีไร่สมพรนะคะ ไร่สมพร ไร่สตรอเบอรี่ นี่มีมีเขาไร่สตรอเบอรี่ไม่รู้เขาปลูกหรือยังนะ เออเขาปลูกสตรอเบอรี่อยู่นะคะ แต่ว่า มันยังไม่ออกลูก อันนี้เป็นไร่ตะวันทอแสงภูทับเบิกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไปเรื่อยๆยาวๆไม่ตัดนะคะคลิปนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นเหมือนที่แพรรี่เห็นนะคะว่าโอ้ยบ้านเราก็มีวิวสวยๆงามๆนะคะ ดูคึกคักเลยทีเดียวนะคะกับ ครัวภูวิวหมอกนะคะก็คือร้านอาหารนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ร้านเดิมเหมือนเดิมเนาะอันนี้เนาะ ด้านขวาตรงโน้นก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ตรงในภูตรงนี้เป็นสัตว์ของเขาภูทับเบิกนะคะคือไม่ค่อยมีสร้างใหม่นะ แต่ว่า มีร้านเยอะขึ้นนะคะมีร้านขายของฝากว้าวว้าวว้าวอันนี้ก็น่ารักนะน่ารักนะคะน่ารักเดี๋ยวเราต้องมาชมวิวตรงนี้กันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะคะ อันนี้นะคะบ้านนี้น่ารักมากเลยทุกคน คือแต่ว่าที่จอดรถมันเสี่ยงไปหน่อยอะ มันจอดตรงนี้แล้วก็มีรถผ่านไปมาเนาะ มันออกอันตรายนิดนึงนะคะเดี๋ยวแพรรี่จะให้ดูวิวตรงนี้นะ เออทุกคนดูทุกคนดู เมื่อสองปีที่แล้วนะคะแพรรี่พักอยู่ตรงนู้นค่ะ วิวสวยเนาะ อ่ะอันนี้ร้านนี้เปิดใหม่นะคะเนี่ยร้านเนี้ยร้านสะดวกซื้อเปิดใหม่นะคะ โอเคมี อาหารเช้าหมูกระทะ <laughs> กินไหวไหมคะทุกคน ร้านนี้เหมือนเดิมมีร้านพักที่พัก โอเคบรรยากาศดีอากาศเย็นทุกคนอากาศเย็น ขนลุก มีเสียงน้องหมาด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราจะเจอไร่สวิตแล้วนะคะไร่สวิตอยู่ไหนไร่สวิตเป็นรีสอร์ทนะคะ เรามาบ่อยมากนะคะเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าไร่สวิตให้น้องหมาข้าวหมูกระทะอร่อย โอ้ตรงนี้เขาทำใหม่เขาปูเขาปูไอ้นี่เนาะ ปูปูนซีเมนต์ปูพื้นใหม่นี่ไร่สวิตนะคะ ขวามือขวามือนี่เป็นร้านอาหารไร่สวิต อาหารดีอร่อยที่พักราคาถูก เจ้าของน่ารักแล้วเขาก็ทาสีใหม่ด้วยทุกคน อ๋อตรงนี้ก็เปิดใหม่นะทุกคนนี่เปิดใหม่นะคะโอ้ว้าวดีจังเลย อ่า แล้วก็เราก็เคยมาพักที่ตรงนี้ด้วยนะคะวิวดีนะคะห้องพันห้าแต่ก่อนมันแปดร้อยทุกคนขึ้นราคา ไร่สามพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง ไปหาที่พักก่อนนะคะรู้สึกว่าว่างทุกที่อะค่ะทุกคนถ้ามาวันจันทร์อังคารพุธเนี้ยมันไม่มีนักท่องเที่ยวไง เราก็สามารถ มาดูวิวสวยๆได้โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวาแล้วนะคะอ่าระวังรถนะคะ เลี้ยวขวาเพื่อ ไป อืมเขาให้สัญญาณเราขอบคุณครับ ว่าฉันขอไปก่อนนะเมื่อคะเมื่อคืนนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยว เรามาลุ้นกันนะว่านะคะว่าที่พักของเราจะเป็นยังไง เป็นคลิปที่ยาวมากนะทุกคนแล้วก็พูดเยอะมาก <laughs> มีฮะอยู่ข้างหลังนะ ดูทางซะก่อนจริงๆอะมันเป็นมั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 นน่ากลัวมากเลยนะทุกคนในกล้องเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ จริงๆมันแบบว่า เหมือนเราจะถลายลงไปข้างล่างเลยอะ เฮ้ยค่อยๆขับนะตรงนี้เออ มันเป็นทางขรุขระนิดนึงนะคะทุกคน ค่อยๆไปนะคะ เราค่อยๆไปนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงสิบเจ็ดนาที
รีสอร์ทเต็มเลย
รีสอร์ทขึ้นเพียบเลยทุกคนตรงนี้ ตอนโน้นที่เรามาไม่มีรีสอร์ทเลยค่ะตรงนี้นะ โอ้วิวสวยไร่ชิดหมอกนะคะ เป็นคาเฟ่ and โดมนะคะ เป็นที่พักแบบโดมแล้วก็มีห้องน้ำอ่ะเขากำลังฮิตกันนะนู่นตรงโดมเห็นขาวๆไหมโดมโดมตรงโน้น เที่ยวนะคะ สวยวิวดีหันไปทางวัดโน้นเลยทุกคน โอเคเรากลับมาตรงนี้ต่อนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะไม่ใช่ไลฟ์สดแต่เป็นการพูดสดๆนะคะ มีไร่กรวิทย์บริการบ้านพักลานกลางเต็นท์ก็มีนะคะทุกคนสามารถ capture หน้าจอโทรสอบถามได้เลยนะคะถ้าใครจะมา ราคาขึ้นอยู่กับต่อรองนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับเอ่อ วันหยุดนะคะถ้าเป็นวันหยุดเป็น long weekend ราคาจะแพงนะคะทุกคนเราไปทางไหนเอ่ย เลี้ยวเลี้ยวขวา บ้านอิงดาวอิงดาวระเบียงภูนะคะ โอ้สวยมากเลยข้างบนอ่ะ สวย รีสอร์ทขึ้นเพียบเลยทุกคน เออถามหน่อยว่าถ้าเราพักที่นี่เราจะขึ้นยังไง <laughs> คือ
ขึ้นไม่ได้
คือมันชันมากเอาจริงทุกคน โอ้ยไม่หรอกไม่ไม่ฉันไม่สามารถที่จะขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้นะมันชันแบบว่า
มันกระบะ
มันชันแบบเนี้ยมันชันแบบบ้านบรรทัดอะ นั่นวิวนะคะทุกคนโอ้ย นั่นนะคะ เราไม่ตัดเลยเลยค่ะเราไม่ตัดเลย อันนี้อะไรเอ่ยที่พักอะไร ไม่เห็นมีที่พักเลยอะไร โอ้ยเบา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  เบาเบา กลัว ตรงนี้หรือเปล่าที่เรามาจอดรถแล้วเราก็ไปถ่ายรูปอะทุกคน เนี่ยเราจำได้เมื่อสองปีที่แล้วเรามา เรามาจอดตรงนี้แล้วเราก็ไปถ่ายรูป โอ้ยกล้องสั่นอย่าว่ากันนะคะ
อืม
เรามาถูกไหม
งานคนโกรธว่ะ
นู่นอันนู้นของเรานู่นเห็นปะ
งานคนโกรธ ตัดต้นไม้ออกหมดเลย
เออ เขาไม่มีต้นไม้ใหญ่ คนละที่แล้วที่ป้าพูดน่ะ อันนี้เป็นอีรีสอร์ทอีกอันหนึ่งนะคะที่น้องหมาเข้าได้อุ้ยมีคนนะ รีสอร์ทใหม่ชื่อทานหมอกรีสอร์ทนะคะเป็นโดมนะคะทุกคน เออ แต่ว่าเราอ่ะจะไป รีสอร์ทนั้นนะคะ โอเค รีสอร์ทที่เราจะพักในคืนนี้นะคะอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ มีทานน้ำด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีน้ำด้วยมีน้ำด้วย โอ้ยแต่น้ำมีนิดเดียว อ่าชื่อรีสอร์ทเราชื่อว่าอะไรเอ่ย ชื่ออะไรสักอย่างเลยนะ วิมานเมฆนะคะรีสอร์ทวิมานเมฆภูทับเบิกเลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยว ขอใส่หน้ากากก่อนนะคะเพราะว่า ต้องไปสอบถามห้องพักกับเขา โอ้ว้า
โอ้ยเต็มแล้วว่ะเนี่ย
ว อุ้ย เฮ้ยทุกคน ทำไมมีคนน่ะ
เต็มแล้วว่ะเนี่ย
ไม่ ไม่นะทุกคน
ที่จอดที่
เป็นรีสอร์ทที่เราอยากมามากอ่ะ ทำไมมีคนอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปถาม ติดต่อที่พักก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวรีวิวที่พักให้ให้ดูนะคะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย